หมาก็ไม่สบาย เดี๋ยว ขาไม่แข็งแรง เดินไม่ไหว นอนกินเลยโก้ พอไหวก็ลุกตัดตัดตัดโตโตโซเซ เดินโซซัดโซเซ ไม่สบาย อายุนานแล้วเกือบสิบปีแล้ว มาละไก่ ไก่ก็ยุ่ง กินข้าวก็ต้องป้อน นอนตรงไหนก็ช้ำข้าวก็ต้องไปอันนี้มันนอนหน้าบ้านเดี๋ยวก็อยู่หลังบ้านเดี๋ยวก็อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก็อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวดูไก่ ไก่ก็คอยยุ่ง สนเหลือเกินแม่นี่ โก้ชีวิตไอ้โก้ ชีวิตไอ้โก้อยู่จนแก่เลย ขาอ่อนแรง ไม่ต้อง เดินไม่ไหว นี่อ้วน กินเก่ง กินเก่งนะหิวตลอดเวลาแล้วเขาอะ อืม กินหมดไหมเนี่ยโก้ บ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่งรู้นอนกินไม่สบาย โอ้ดู ดูจ้องตัวอืมสี่ตัวนี่ ตัวแง้มไปที่ตัวหายไปตัวมันมีห้าตัวนี่หายไปตัว นี่นี่แหละ เที่ยวอยู่นี่แหละไม่ไปไหนแล้วนะ อืมเดี๋ยวนี้เขาจะทำยังไง กินกระเพาะเป่งก็ยังเข้ามา ไหนอีกแก สามตัวนู่นนะ หมดไหมก็ หมดไหม อืมนอนกินไปไม่ไหว นั้นนึกว่าตายนอนกลมนอนคดกลม เรียกก็ไม่ฮือ เรียกก็ไม่ฮือ ดูสีสวย ไหวไหมก็ หมดไหม ไปละไปละ ไปละ เดินทัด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 ไปละ ปลาน่ะ ไปไหนนะฮะ โอ้ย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 หกกระแมง นี่จะเดินไปไหนนะกินอยู่ดีๆเจ็บเยี่ยวเจ็บอึหรือไง ไปนอนตรงนู้น ลุกไม่ไหวแล้วก็ยังจะลุก อ่ะทำไมไปนอนตรงนู้นน่ะ ก็ ก็ ไม่ไปนอนตรงนู้นน่ะ หืม ลุกไม่ไหวจะไปไหนอ่ะจะเดินไปไหนเออ <laughs> นอนพักเลย ลุกไหวมาแล้ว อ่ะลบลบขาไม่ดีเดี๋ยวพามาชนที่ขาไม่ดีก็ขาไม่ดีชนกันเอาเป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 ไปดู ลูกไหวนอนพักเหรอ เดินวนนะวนไปไหนอะ วนไปไหนอะฮะ วนไปไหน อ่ะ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  เอ้ยกูเอ้ยเขาก็แมง โอ้ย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 ลุกลุกขึ้นเดินวนรอบหมดจะไปไหนจะไปที่นอนเด้อ หาตะเปียกติดไฟหุงข้าวเหรอ แต่แต่โอ้ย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 ก็เดี๋ยวตกลูกอืม พอละพอละ